สวัสดีค่ะก like um, ับิเรนไลฟ์สไตล์ชาแนลนะคะวันนี้เราทำ duck s, <S sure. can t e a k คำ close โอ๊ sorry คำ close เน is the l a นะคะ lamb lamb สุดแสนมาสับ้านอื่นมา l a m สดแอ่ะมันมีพูดไม่ใชพูดธรรมดเราจะมาทำการเสิร์ฟอาหารเย็นอยากจะที่อ่ะ no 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 we can put on the on the place นี่ย right Can you take that one for daddy? Mm hmm. Yeah, take that one for daddy. Sweet chili <oughs> sauce? Yeah. And that for one for me. And that one for daddy as well. No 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 no, it's me. It's my one. That one for daddy. Yeah. And you can come back. Sorry. ข้าวหมกบุหรี่นะข้ากับ and come back okay. อาหารเย็นนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ Sunday today last night I w o r k all night I w o r k t d t l l our trip last night like you see in my video another video right Oops มาเบิงนะคะว่าเขาเสิร์ฟอะไรบ้างนะคะแล้ซสอสเซนเขา and you take for Matthew and you and Daddy and mm, this for me I eat in here yeah, but you gonna eat if you eat it h Daddy yeah alright l take take all that for Matthew so okay เราก็จะแม่บ้านสินั่งอยู่ในห้องรับนั่งอยู่ห้องนี่เพราะว่าแม่บ้านอยากเบื่อยากฟังเดอะโกดนะคะอันนี้นะคะอาหารเย็นเราแรมนะคะแรม rice Teresa. oh i have sticky rice mm -hmm. mm -hmm. no. Daddy, you want sticky rice mm -hmm. take sticky rice mm -hmm. take all that I, is mm -hmm. I, I don't want sticky rice i, I have thank mm. you you're welcome พอบานทามว่ามีเขาบอลจะกินกับเขาบ่เขากันก็จะกินกับสลัดโอ้ยนอกปอแค่ไหนนี่นะคะเราก็จะใส่สติ๊กนะคะคุณน่ะเป็นใหม่นะคะเป็นใหม่อาหารท่าด้เรียบร้อยนะคะ right a m เ e m ะม f i l m มาฟิวและไมวัน alright l okay um how many you want I just one and if I feel like I would like yeah you can have some more that for that serve that dip first wait which one was mine there nice that take take for that dip first นี่นะคะอาหารเย็นเร้านะคะกินง่ายมากนะคะแลมเหมือนแลมกระบับนะคะหลักอะ คือแลมสดเศษแม่บานใส่แม่บานมีพาสพาสลีบมีอ่าโรสแมรี่นะคะใส่หัวหอมใส่กระเทียมใส่ขิงนะคะหั่นใส่กระมักคือยังอันซีอิู่เขาอยังนี่ละพริกไทยน่หเลเลมาฟิลยกษอคนี่ยทักีโซฟีดู a ูวอันนี่ซอสสวีทแอนด์ชิลี เด yeah ี๋ยวเท่ามาฟิวคัมเพียร์นะเริ่มเยอะนี่นะคะไม่เห็นหน้าเลยอ่ะไม่เห็นหน้าแม่บ้านเลยอ่ะนี่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านสิซิมให้เบิร์นอาหารเย็นเรานะคะของแม่ทิว นี่นะคะอินง่ายมากเอ๊ะแบบไม่ที่งสองใหม่มาฟิวดีฮาวม n นี่ยูวนเอ่อยอทรายนี่เยอะ n ิ t ันเดย์ e ์ i ั t เล็กเโฟยอนโฟก์ในเดอ o งรูมโอเคออไร่กไรทาด้ เทคโฟร์ถูกไหมมาเลยสิบคืออาหารแรงของเฮานะคะกินงายแต่อาหารแต่ละวันเราจะเห็ดวานนั้นหลานอาหารคนได้บดซ้ำาสันาบดซ้ำกันวันนี้ไม่กินโรสนะคะเพราะว่ามันคืนทำงานเหนื่อยแต่ว่ากินแลยมแทนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แมเลั่โมเห่า ชวนบานก็เอาใหม่หนึ่งกับพ่อ